แน่ทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ครับ ผมมาอยู่ร้านขนมจีนหนองแขมครับร้านขนมจีนแกงป่าวัดบางแขมไม่ใช่หนองแขมนะครับขายดีมากๆเลยร้านนี้ ผมให้ดูนะครับคนรอต่อคิวยาวมากๆเลยนี่แค่เวลา 10 โมงกว่าครับเขาบอกว่าถ้ามาเที่ยงไม่ได้กิน เดี๋ยวผมรอต่อคิวครับแล้วก็ ถ้าสั่งขนมจีนนะว่ามีอะไรบ้างครับเดินถ่ายคลิปให้ดูครับเพราะว่าที่นั่งก็ยังเยอะเลย คือจริงๆร้านนี้ขายดีที่สุดแล้วก็ร้านอื่นก็เลยเปิดตามมาไม่ว่าจะเป็นข้าวขนมอื่นๆนะแล้วก็มีที่นั่งตรงนี้โซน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 นี้ แล้วก็จะมีโซนตรงนู้นอีกนะ เนี่ยครับนั่งกินขนมจีนได้หมดเลยแต่ผมคงนั่งกินแถวๆเนี้ย เพราะว่าจะใกล้ๆครับพอร้านนี้ขายดีเห็นไหมชาวก๊วยชาวกังลาวแล้วก็รอบๆนี้ก็จะเป็น คนที่มาขายของเต็มไปด้วยนะที่จอดรถเต็มเอียดเลยนะโอ้โหนี่วันอาทิตย์นะปกติวันธรรมดาคนเยอะมากครับ นี่วันอาทิตย์คนยังเยอะเลย รอข้างหลังผมมีเยอะเลยแต่ถ่ายคลิปให้ดู เดี๋ยวผมไปถ่ายตรงด้านหน้าดีกว่าเพราะว่าคงอีกหลายคิวครับแล้วก็ถ่ายว่าข้างในมีผัก มีอะไรให้กินบ้าง นะ ผมให้ดูครับตรงนี้จะเป็นจุดที่เขามาตักผัก ตัก เขาเรียกว่าอะไรอะแบบ มันเป็นเครื่องเคียงของขนมจีนร้านนี้ครับที่ว่าใครจะมากินอะไรสั่งกับข้าวไปยังไงก็สั่งได้นะครับ แล้วก็ ขนมจีนเป็นถ้วยๆเขาก็มา ใส่ไว้ตรงชามนี้ นะนี่ครับสำหรับคนเอากลับไปบ้านครับตักรออย่างนี้ได้เลยเห็นไหม แล้วก็แกงสามารถ ตักได้ ไม่ใช่ตักได้ดิใส่ถุงกลับไปบ้านได้แล้วก็เขาจะห่อจดชื่อไว้ที่ดูครับปริมาณการสั่งนี่เพียบมากมากเลยนี่ แต่ผมจะไปดูในแกงในหม้อนะครับร้านนี้ไม่หรูครับร้าน แบบกันเองครับแบบชาวบ้านเนี่ยผมชอบอยู่แล้วสไตล์นี้แล้วก็ จะชิมให้ดูครับว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะสั่งเป็นถ้วยๆนะครับซึ่ง ชุดหนึ่งอันนี้ผมถามน้องที่มาด้วยกันเขาบอกว่าชุดละประมาณ40 บาทใช่ปะ40 บาทแล้วก็ขนมจีนชามละ5 บาท นะพี่คนขายก็ใจดีอยู่แล้วนะเพราะว่าผมยังไม่เคยมากินนะแต่ว่าน้องคนที่พามาบอกว่าเคยมากินแล้ว 2-3 ครั้ง เดี๋ยวรอคิวยาวนิดนึงครับนี่รอมานานแล้ว รอมาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับก็ถือว่าโอเคเลยคงอร่อยจริงครับเพราะว่าคนหนึ่งมาสั่งไม่ใช่สั่งแค่จานเดียวเขาสั่งใส่กลับบ้านเยอะมากๆครับ แล้วก็ดูคิวด้านหลังผมอีกหน่อยครับยาวไปถึงนู่นแล้วครับเห็นไหม ประมาณว่ายาว2 กระทบ เดี๋ยวเอาไว้ตอนที่ผมสั่งครับผมจะถ่ายคลิปไปดูว่าผมจะสั่งแกงอะไรบ้างแล้วกินอะไรบ้างครับ ก็คงกินในร้านครับแล้วดูบรรยากาศครับ สั่งขนมจีนเรียบร้อย แล้วนะ แต่ว่าถ้าทางจะยังต้องรอคิวครับ เพราะว่ามีสั่งในคิวที่เขาจดไว้ในสมุด แล้วก็เมื่อกี้จะลองชิมรสดูปรากฏว่า เต็มหม้อเงี้ยหมดแล้ว เต็มถังไม่ใช่เต็มหม้อเต็มถังเงี้ยหมดแล้ว แล้วก็ หนึ่งหม้อหมดแล้วนะ ก็เหลือหางปลาดุก ตีนไก่ ลูกชิ้นน่าจะมีอยู่หม้อนู้น อันนี้ก็จะเป็นเนื้อปลาดุก แล้วก็จะมีหัวปลาดุก แล้วก็จะแยกอย่างเลยว่าเหลืออะไรมั่ง นี่ครับ เมื่อกี้มารอ 10 โมงกว่านะ นี่ 11 โมงกว่าแล้ว ก็ยืนรอคิวเฉยๆก็เกือบชั่วโมงแล้ว ก็การันตีความอร่อยได้แน่นอนครับ แต่ผมคงกินที่ร้านครับคงไม่ใส่ถุงกลับ นี่ ตัวใหญ่เลย อ่ะ ใกล้ละใกล้ละโอ้โห มีคิว ดูวิธีการสั่งครับผมก็ไม่เคยสั่ง นี่เขาจดไว้มีหาง มีตีน มีชิ้นปลาด้วยเหรอ อ่ะ มีขนมจีน80โอ้ ไปอีกแล้วเว้ยหนึ่งหม้อ ไหนนั่งไหน อ่ะ โอเคครับ ใกล้ของผมละ สั่งเลย
80นะ
แต่เดี๋ยวเรารอค่อยถามก่อนเดี๋ยวรอเขาถามก่อนค่อยสั่ง
35
อ่ะเดี๋ยวผมจะถามเขาละใกล้ละ
ตำเลย ขนมจีนกี่ถุงนะ
ครับโทษทีครับ
แล้วก็เนื้อ50
โหนี่อีกเป็นหม้อครับ อยู่ด้านล่าง
หม้อหนูเทหนู
80ลูกชิ้นปลา
เทน้ำให้หนูเดี๋ยวเอาน้ำมาใส่ถุง
โอ้โห นี่ครับเติมกันเห็นนะครับ อีกหม้อใหญ่ๆ โอ้โห นี่ สุดยอด
เนื้อไม่เอาแล้วครับเอาลูกชิ้นปลา50
50 แปดนะ
ครับ
บัวป่ะนะ บัวอันนี้บัว
ครับ
บัวกำนึง อันนั้น80นะ บัวกำนึง 80 25
ผมสั่งได้เลยไหมครับ
สั่งจ้ะ เอาอะไรจ๊ะ
เอาเป็นถ้วยได้ไหมครับ
ได้
ถ้วยเท่าไหร่ครับ
ไป40 50
เอา40ก็แล้วกัน อันนี้ถ้วยหนึ่ง นี่ถ้วยหนึ่ง แล้วก็ลูกชิ้นถ้วยหนึ่งครับ อย่างละถ้วย แล้วขนมจีนนี่คือต้องสั่งไหมครับหรือว่าต้องไปหยิบได้เลย
แล้วหนูไปหยิบตรงนู้นจานละ 5 บาท
อ๋อ เดี๋ยวขนมจีนไปหยิบได้เลยครับ เมื่อกี้ที่ผมถ่ายคลิปไปดูตรงอยู่ตรงด้านที่หยิบผัก
หยิบตามสบายเลย
ได้ครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปนั่งรอที่โต๊ะได้เลยหรือว่าหยิบ
เอาน้องถือไปด้วย
อ๋อต้องถือไปด้วย
วางถือได้ไหมอ่ะ
ได้ครับ ไม่เป็นไรครับช่วยกันถือ เอาโอเคปะ
บอกว่าแล้วก็ตรงป๊อกทางของ50ของ
เหลืออีก2ถ้วย
เฮ้ยโอ้เอ้ยเฟิร์น
อย่างละชิ้น
200
ผมสั่งแล้วครับ ก็3ถ้วยถ้วยละ40แล้วก็เส้นขนมจีนตักเอาเอง ผักตักเอาเองครับ ดูบรรยากาศแถวนี้นิดนึงครับว่ายาวขนาดไหน นี่ครับยังยาวมาอยู่ตรงนี้เลย
น้องครบแล้วนะ
ครบแล้วครับ 11 โมงกว่าครับ
ไปถุง
รอกับชั่วโมงก็โอเคนะ คงอร่อยแน่นอนครับร้านนี้ เดี๋ยวไปชิมกันดีกว่าครับ รสชาติจะเป็นยังไงกับอันแน่ทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ครับ อันแน่ทัวร์ครับกินเที่ยวนอนออนไลน์ครับ ผมได้ขนมจีนร้าน ชื่อร้านอะไรนะบางแขมอ่ะบางแขมโอ้โหคนเยอะมากครับ รอเกือบชั่วโมงครับ แล้วก็คนเยอะครับ อาศัยความหน้าด้านถ่ายคลิปอีกแล้วนะ ปกติอยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ประเทศเพื่อนบ้านผมไม่เคยอายนะเวลามาแถวๆบ้านรู้สึกว่าเขินมากๆเลย ก็เลย เขินๆนะคลิปนี้แต่ว่าชิมได้นะก็เอาชิมอย่างละคำพอแล้วก็เดี๋ยวจะให้ คนไทยกินด้วยนะก็ อยากจะดูครับว่าอร่อยไหมแต่ว่าของก็เผ็ดใช่ป่ะที่ร้านนี้เผ็ดแต่ผมกินเผ็ดไม่ค่อยได้แต่ผมก็จะชิมนะ ชิมแบบเต็มๆเลยอะถ้าทีละลูกอ่ะ ลูกชิ้นปลาหนึ่งคำ เผ็ดจริง เราเผ็ดไม่เยอะ เผ็ดไม่เยอะครับเผ็ดน้อยๆ ก็ใช้ได้ครับ อร่อยดีปลากรายนะน่าจะเป็นปลากรายแท้ที่เขาส่งซื้อมา กินคำเลยเลยครับ เพราะว่ามันยังเหลืออีกหลายคำ รสชาติก็โอ้โห ไม่ต้องบอกดูการันตีด้วยดูจำนวนคนที่มาครับมันแซ่บแสบถึงลิ้นเลย มาชิมปลาดุกกับไข่ที่หลัง แล้วก็นี่คือปลาดุก แกงป่าปลาดุกป่ะ ใช่นะแกงป่าปลาดุก รสเทียบ ชิม น้ำ ไอนิดนึงครับ โหเนื้อร่วนมากครับ สุดยอด ไม่เผ็ดนะ ขันคอนิดนึงครับ เมื่อกี้โดน <coughs> ให้ทีชิมอีกครั้งนะครับ แกงป่าปลาดุก ผมจะชิมให้ดูนะแล้วก็จะรูด ก้างออกมาเลยชิม บรรยากาศโดยครับร้อนดิ ก็ คนมากินเยอะครับแล้วก็ด้านหน้าร้านก็เยอะ ก็อาศัยความมาด้านถ่ายครับก็เดี๋ยวชิมไก่อีกอย่างหนึ่ง ก็โอเคกินตามปกติแล้ว ยอด แล้วก็นี่อีกหนึ่งคือ ตีนไก่ตีนไก่นี่เผ็ดไหม เผ็ดเดี๋ยว โอ้ยกินเป๊ปซี่ครับ รู้สึกว่าคันคอ คือเจออะไรเผ็ดๆแล้วผมจะคันคอแต่ว่าเผ็ดไม่เยอะนะ ชิมตีนไก่แล้วผมจะรูดออกมาให้เป็นกระดูกออกมาเลย
น้ำเฉาก๊วยสองแก้วมายัง
สุดยอด ไม่ได้ ไม่ผิดหวังครับโอ้ยกินไปเหงื่อแตกหมด พอดีผมกั้นคอ คันคอครับโอ้ยไปชิมไอ้นี่แล้วน้ำแกงโดนคอมันเลยไอพอชิมไก่ใหม่แก้ตัวนะครับพอชิมไก่ปั๊บน้ำแกงเข้าคอจะถามว่าเผ็ดมากไหมไม่เผ็ดมากครับก็ กำลังดีแหละแล้วก็รูดไก่ทีเป็นชิ้นเลยเอาไก่ที่เป็นชิ้นๆนั้นได้เห็นว่าเวลากินมันรูดกระดูกกระรูด น่องเราได้ง่ายเลยเดี๋ยวผมชิมให้ดูนี่ครับต้องชิมแบบนี้ ยอด บรรยากาศร้อนๆหน่อยกำลังดีครับแล้วก็เวลากินก็จะมีผักให้นะ ขอไม่ใช้ช้อนกลางนะขอใช้ช้อนส้อมก็แล้วกัน นี่ครับ มะระ นะกินเป็นยาครับกำลังหาเปลือกมะนาวแต่ว่าเปลือกมะนาวไม่มีไม่งั้นผมจะชิมเปลือกมะนาวให้เพื่อนๆได้ดูแล้วเพราะว่าคนชอบดูผมกินเปลือกมะนาวนะผมก็โอเคอะ ดูครับขี้มูกขี้เมือกไหลหมดโอ้โห ทั้งร้อนทั้งอร่อยครับกินได้ครับทนได้ คือสามอย่างนี้มันอร่อยเหมือนกัน แต่เมื่อกี้ผมกินแล้วไอเพราะว่า ไปโดนน้ำแกงเนี่ย เข้าคอเผ็ดไม่เยอะครับ มันแต่มันแสบปากหน่อยๆแบบผมเป็นคนไม่ค่อยกินเผ็ดแต่ว่าคนกินเผ็ดแล้วสบายเลย กินปลาอีกหนึ่งคำครับคือผมชอบกินง่ายๆคือปลากับตีนไก่นะ คำนี้เสร็จแล้วก็ปิดคลิปแล้วนะครับกับอันแน่นอนที่นอนออนไลน์ครับจบละ อืม โอเคเรียบร้อย